สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอม
ดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันหนูอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะนุชจะเอาเพื่อนชวนเพื่อนๆนะคะมาทำนะคะน้ำยาซักผ้านะคะเป็นสูตรฆ่าเชื้อโรคนะคะซึ่งช่วยในเรื่องไข้หวัดนกรวมถึง ไวรัสที่เรากำลังเจอกันตอนนี้นะคะซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของเพจดังเพจหนึ่งก็คือเคมีฟิสิกส์สิ่งทอนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมต่างๆกันค่ะที่ใช้ก็คือน้ำนะคะโดยที่เราจะต้องใส่ภาชนะกันไว้เรียบร้อยนะเราใช้บีกเกอร์ในการตวงนะคะก็คือน้ำนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะหรือครึ่งลิตรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะซึ่งจะใช้น้ำ อาร์ โอ ก็ได้หรือน้ำต้มสุกอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรารอให้น้ำตรงนี้เย็นก่อนนะแล้วถึงจะใส่ส่วนผสมที่เหลือต่อค่ะทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปกันนะคะซึ่งทีนี้นะคะจะต้องมีตัวสำคัญคือ N นะคะเก้าสิบห้า ตัวนี้นะตัวนี้ เอ็น เก้า เอ่อ เอ็น พี นะคะเก้านะคะตัวนี้หาซื้อได้ที่ เว็บไซต์ของห้องหวดเลยนะคะและตัวสำคัญต่อไปก็คือซานิซอนตัวนี้เป็นตัวที่ทหารเขาใช้กันปัจจุบันนี้นะที่ล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในห้องแลบต่างๆรวมถึงเครื่องมือแพทย์นะคะส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นนี่ห้าห้าแลบนะคะตัวนี้ทีนี้เรามาดูสัดส่วนในการใช้กันค่ะเราเริ่มแรกด้วย เอ็ม พี เก้า ก่อนนะคะก็สองร้อยตัวนี้นะคะฆ่าเชื้ออย่างเดียวนะถ้าจะมาเอาประสิทธิภาพในเรื่องของน้ำยาขจัดคราบคือคราบฝังลึกอะไรเยอะจะไม่ได้นะค่ะทีนี้ลองมาตัวตัวที่สองกันค่ะก็คือตัว ตัวนี้นะคะก็อีกสองร้อยนะคะเดี๋ยวนุกขึ้นสูตรไว้ให้ค่ะ ค่ะก็ใส่อีกสองร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวตัวต่อไปนะคะที่จะเอามาคนเลยก็คือซานิซอนนะคะซึ่งทีนี้นะคะเราจะใช้กินอะไรก็เรื่องของเรานะเราสามารถใช้กินได้นะคะเดี๋ยวเราใส่ต่อค่ะ ค่ะเราก็ใส่ซานิซอนอีกหนึ่งร้อยนะคะทีนี้นะ เอาหมดก่อนนุกอยู่ตรงนี้เยอะ เราคนนะคะในทางเดียวกันนะคะ คนนะในทางเดียวกันนะคะมันก็จะได้น้ำยาซักผ้านะคะที่ขจัดคราบคือความความขจัดคราบเนี่ยจะได้น้อยนะกว่าในส่วนของตัวอื่นนะคะแต่ตัวนี้นะคะก็คือจะฆ่าเชื้อได้ดีมากนะตัวนี้นะคะแต่ไม่สามารถใช้กับร่วม เอ็น เจ็ดสิบ ได้นะเพราะว่าเอเซนิซอนนี่มันเป็นแบบประจุบวกนะประจุบวกหรือประจุลบไม่แน่ใจนะสูตรนี้เป็นของเคมีฟิสิกส์นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำหอมกันตามชอบค่ะ ค่ะเราก็ใส่น้ำหอมตามชอบเลยนะ จะใส่ผสมกับโพรพิลีนไกลคอลก็ได้นะน้ำหอม ทีนี้นะคะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ นุกใช้ดาวนี่ฟ้านะกลิ่นมันจะได้หอมๆหลอกๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราบรรจุใส่ขวดกันค่ะอันนี้ใช้เฉพาะเสื้อผ้าที่ไปข้างนอกมานะที่แบบว่าถ้าอยู่บ้านไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็ได้นะคะแต่อันนี้เฉพาะเสื้อผ้าที่ไปข้างนอกมาเราก็มีความรู้สึกอยากฆ่าเชื้อเพราะเราก็ไม่รู้ถูกไหมว่าใครมาไอจามรถอะไรเราเนี่ยเกิดมันแบบติดเติดขึ้นมานะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวนุกจะเอาใส่ขวดกันค่ะ ค่ะทีนี้นะคะนุกจะเริ่มแพ็คกันเนาะก็ใส่ขวดน้ำนี่ค่ะ ขวดน้ำดื่มไว้นะ อันนี้ซักผ้าเด็กก็ได้นะคะ นะคะเดี๋ยวนุกจะใส่ไว้หลายๆอันนะ จะเห็นได้ว่าเป็นเสื้อผ้าแค่นิดเดียวนะก็คือเสื้อผ้าหลังที่นุกจะออกนุกกลับมาจากข้างนอกนะคะนุกจะซักเลยโดยที่ไม่ใส่อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะโดยที่ว่าไม่เข้าไปเล่นกับใครไม่ยุ่งกับใครไม่สุงสิงกับใครเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ประมาณหนึ่งช้อนเอ่อหนึ่งฝาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนอกค่ะพอกลับมาจากข้างนอกเพื่อนๆก็ควรที่จะเอาผ้ามาปั่นเลยนะอย่าไปรวมกับผ้าที่เราใส่อยู่บ้านนะคะในช่วงกักตัวนี้นะคะก็ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะอันนี้ฝาเล็กนะถ้าฝาใหญ่ก็อันเดียวนะคะฝาเล็กก็สองฝานะคะ ซึ่งประสิทธิภาพในการกำจัดคราบจะสู้แบบปกติไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าอันนี้นะคะมันจะได้ผลแค่มันจะได้ผลในแง่ของกำจัดเชื้อโรคนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า